ครับ สวัสดีครับ เอ่อจอมเอ่อพาพี่เขารับบัตรคิวพี่เขาไม่รู้อ่ะ ได้ครับ อ้าว
อาจารย์
โอ้โหหล่อเลย
ดี
สวัสดีครับเดี๋ยวสักครู่นะครับอุ้ยคนนู้นมานี่ สักครู่ ยอดจำคุณป้าได้ไหมเนี่ยได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะมานะ
ตกลงมันลูกไม่
ตกลงยังคุยยัง
ตก
แล้วลูกโอเคไหม
ไม่
ไม่โอเหรอ
ยุ่งไม่ยุ่ง
อ๋อไม่ยุ่งใช่ไหมโอเคยกหน้าที่ให้เราเลยโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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 ขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะครับสักครู่นะครับ
โอ้ย
สบายเลยครับ มาโอเคเดี๋ยว สมายไป อาคารสองนะแจกของรางวัลด้วยนะโอเคบายบายเดี๋ยวลุยละเต็มที่เลย